สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องแอมตัวใหม่กัน ซึ่งเป็นแอมที่ ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาครับ ของจากค่าย ผมก็อ่านไม่ออกนะว่ามันเป็นค่ายอะไร ก็คือ แอมปกติของเราที่เป็นแอมตระกูลพวก สองจุดสองจุดหนึ่ง ต่างๆนะครับ ที่ใช้ ไอ ซี ของตระกูลเนี่ยครับ ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง เนี่ย ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ ที บี สองหนึ่ง กันมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้ทางผู้ผลิตอ่ะมันได้ออกแอมตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งชื่อว่า ZK-TB สองสอง ครับ ตัวนี้เลย ซึ่งผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว ไปเจอเว็บที่มันขายอยู่นะ ตอนนี้ในไทยยังไม่มีขายนะครับ ผมไป search ใน Shopee Lazada ไม่มีขายเลย แม้ว่าจะเป็น AliExpress ก็ยังไม่เจอขายครับ แต่ว่าไปเจอขายอยู่ใน ในแอปของ Alibaba ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู แต่อันเนี้ยผมแคปรูปจากเว็บ Alibaba มา เพื่อจะเอามาทำการแปลภาษาก่อนครับ ผมก็ทำการแปลภาษาแล้ว ทำให้ผมพอจะรู้ว่าแอมตัวเนี้ยมันมีดีอะไรบ้างครับ โดยแอมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน มันจะเป็นแอมที่ย้ายวอลลุ่มนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับ โดยแอมตัวนี้นะครับ ตัว ที บี สองสอง พี ครับ ได้ทำการย้ายวอลลุ่มมาจากโรงงานเลย นี่ครับ แล้วเขาก็จะมีสายต่อแบบนี้ให้เลยครับเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องไม่ต้องมาย้ายวอลลุ่มให้เสียเวลา หรือว่ามันจะมีพวกที่ซื้อมา ซื้อตัวที่เขาย้ายวอลลุ่มมาให้อ่ะ เขาก็จะเพิ่มราคาไปสักร้อยหนึ่งร้อยร้อยกว่าบาท เพราะว่าเขาก็มีต้นทุนในการย้ายใช่ไหมครับ ตอนนี้ทางโรงงานผู้ผลิตก็ทำการย้ายให้เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะมีอัปเกรดเพิ่มมาอีกหลายๆอย่างเลยครับ เท่าที่ดูจากดูดูจากบอร์ดนะครับ ตัวนี้ดูจากบอร์ดอันนี้ก่อน ถ้าบอร์ดอันนี้คุณก็จะเห็นได้ชัดว่ามันมี capacitor เพิ่มมาให้สองตัวใช่ไหม นี่ครับ มันมี capa เพิ่มมาให้สองตัวครับตัวนี้ ของเดิมถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็น หกพันแปดร้อย ตัวเดียวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หกพันแปดร้อย หนึ่งตัว แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่ม capa เนี่ยสีเขียวเนี่ยเป็นสองตัวเลยครับ สองตัวก็จะเป็นตัวละ สี่พันเจ็ดร้อย สองตัว ถ้าสองตัวก็จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย ครับ สองตัวขนานกัน นี่ครับ แล้วก็มันได้ทำการ เพิ่มฟังก์ชันต่างๆมาอีกนะครับ นี่หลังจากย้ายย้ายวอลลุ่มแล้ว แล้วก็ตัว main volume ครับ คุณดูหน้านี้นะ หน้านี้ มันจะมี เบสไล่จากทางขวาไปก่อนแล้วกัน main volume ครับ main volume ตัวนี้จะเป็น volume rotary นะ ถ้าถ้าจำไม่ผิด เอ้ย ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ volume rotary ครับ เป็น volume ปกตินั่นแหละ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น volume rotary ที่สามารถบิดได้ตลอด แต่ไม่ใช่ครับ คุณจะเห็นว่า volume มันจะมีขาเพิ่มขึ้นมา ปกติมันจะมีขาสวิตช์ใช่ไหมแก๊กแก๊กแล้วก็ ขาที่เอาไว้ ไว้เร่งเสียงอะ่ะ แต่ตัวเนี้ย ตัว volume อ่ะมันจะกดได้ครับ เนี่ย มันบอกว่า Master Volume สามารถ Adjustment Function ได้โดยการเนี่ยคลิก เพื่อหยุดหรือเล่นเพลงได้ ถ้า double click ก็จะเปลี่ยนเพลงได้ครับ นี่ triple click ก็คลิกสามทีก็สามารถจะยกเลิกได้ แล้วก็มี block mode ผมไม่แน่ใจนะว่า block mode มันคืออะไร ตัวนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ ไม่เข้าใจครับ ตัวนี้ก็จะมี bass treble treble volume เป็นสเตอริโอนี่ ตัวนี้ครับ ต่อไป นี่ครับที่สำคัญตอนนี้จุดขายเข้ามาครับ TWS Interconnection นี่สามารถเชื่อมต่อแอมป์ตัวนี้ ให้เป็นซ้ายและขวาได้ด้วยเลยเห็นไหม ตัวนี้ครับซ้ายและขวาได้เลย วิธี อ๋อ ผมว่าวิธีการกดน่าจะไปกดโหมดที่ไอตัวนี้แหละ นี่แหละ block mode นี่แหละ น่าจะกดเลือกโหมดที่ตัวนี้ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ของเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัวต่อไป เนี่ยผมแต่ว่าผมชอบตรงนี้มากเลยว่า TWS เนี่ย ผมว่าผมคงจะต้องเสียเงินซื้อแน่นอนเลย และชิป ไอ ซี ครับ คุณสังเกตไหมชิป ไอ ซี บลูทูธมันเปลี่ยนใหม่เห็นไหม ปกติมันจะเป็นตัวที่เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอะตอนนี้มันเปลี่ยนชิปเป็นชิป ไอ ซี บลูทูธที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและเห็นไหมเนี่ย นี่คือตัวนี้นะ ดูจากรูปนะ นี่ครับ ก็จะมีอันอัปเกรดตัวนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงอะเพราะว่ายังไม่ได้ลองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของจริงที่มันขายดีกว่า ในแอป 【淘宝】ครับ ถ้าใครจะซื้อก็ไปศึกษาเรื่องแอป 【淘宝】ก่อนครับ นี่ครับ มันก็มีการ Open Box ให้ดูว่ามีอะไรกันบ้าง นี่อุปกรณ์ที่มันจะมีมาให้ นี่ มี volume แล้วก็มีสายสำหรับย้าย สายน่าจะมีให้ห้าชุดนะ แล้วก็มีกล่อง แล้วก็มีตัวแอมครับ นี่ แล้วก็มีสายอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นวิดีโอการเปิดกล่องของมันครับ ว่ามีอะไรบ้าง unpack ให้ดูกันไปเลย ในจีนมันจะขายอยู่เนี่ยครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดหยวน ก็เราเอาไปคูณห้า มันห้ากว่าๆนะ เงินบาทแล้วมันจะตกอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อยบาทเนี่ยประมาณแปดร้อยบาทครับตัวนี้ ถ้าตีเป็นเงินไทยนะ ก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยบาท นี่ครับ วิธีการต่อโคตรง่ายครับ เสียบสายอย่างเดียว เสียบเสียบเสียบ รู้สึกว่าตัวบอร์ดบอร์ด volume มันจะมีให้เลือกสองแบบนะ เป็นแบบที่หัวติดกันอย่างนี้ นี่ให้ดูเวลากดสั่งครับ ดูรูปเล็กๆเนี่ย มันจะมีเป็นแบบหัวติดกันอย่างนี้ ตัวบอร์ดแล้วก็อีกแบบหนึ่งหัวแยกนี่ จะเป็นแบบหัวแยก หัวแยกก็ดีนะเผื่อบางทีใครอยากทำสาม volume อีกสอง volume ปรับแล้วก็ทิ้งไว้ข้างในเลย ปรับแล้วก็ซ่อนไว้ข้างในเลย เอา อืม เอาแค่สาม volume แต่นี่ อันนี้สำหรับย้ายแล้วก็เอาไปแพ็คติดกันเลย ส่วนตัวผมชอบแบบนี้มากกว่า นี่ผมชอบแบบนี้มากกว่า แต่ก็แล้วแต่คนชอบครับ ลองดูแล้วกัน แล้วมันก็มีแบบนี้ แบบนี้เหมือนกันไหม เดี๋ยว มันมีสามรูปไง หนึ่ง สอง อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นรูปปกมันเฉยๆ นี่ครับ เผื่อใครสนใจนะครับ เว็บ 【淘宝ภาษาจีนล้วนๆเลยครับ เอาไปอ่านกันดูครับ นี่ แล้วมันก็ยังรองรับแอปด้วยนะ มันมีสามารถ มันมีแอปที่ เขาเรียกว่าอะไร แอปไว้เชื่อมต่ออะ แล้วคิดว่ามันน่าจะปรับเสียงได้ด้วย นี่ครับ รองรับแอปพลิเคชัน แล้วก็ตัวนี้ capacitor นี่ตรงนี้มันจะบอกอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโคร คูณสอง แล้วก็บวกอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตัวเล็กๆตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น volume เนี่ย ผมเอา เอาแคปภาพแล้วก็ไปแปล ตรงนี้มันจะมีเลือก ไอ้นี่เลือกโหมดนิดหน่อยนะ เลือก เลือกโหมดมันเกี่ยวกับความถี่อะ ความถี่ที่ cut off ของมันอะ มันเป็นสวิตช์ มีสวิตช์ให้สองตัวเลย เนี่ยครับ จะเป็นว่าแบบ normal หรือว่า off off frequency เออ ก็คือจะเลือกเป็นแบบว่าโหมดที่ว่าตัดเบสออก หรือว่าจะเอาเลือกเบสด้วย อย่างเงี้ยครับ ของตัว volume ตัวเสียงกลาง ถ้าเป็นตัวเก่า ตัวเก่าบอร์ด ที บี สองหนึ่ง ไม่มีให้เลือกดิ แต่ว่าอีกบอร์ดหนึ่งจะมีให้เลือกอยู่ ก็ที่เหลือก็จะเป็น ทั่วๆไปครับ อืม นี่ครับ ทั่วๆไปไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ผมมาส่องในเว็บจีนเนี่ย มันก็มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะ อันนี้แอปเนี่ย แอปไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร ทำไมมีรูปนาฬิกา มีอะไรด้วย ยังไม่ได้แปลครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรบ้าง วิธีการแปลก็ไม่ยากครับ คุณก็แคปรูปแล้วก็ไปแปลใน Google เลย อืม สเปคของมันครับก็เป็น ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง ตัวนี้ก็จะอยู่สเปคอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ โดยข้างซ้ายและข้างขวา ซ้าย ห้าสิบ วัตต์ ขวา ห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ซับวูฟเฟอร์อีก หนึ่งร้อย วัตต์ ไฟเลี้ยงที่ใช้นะครับ เขาแนะนำให้ใช้ที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วมันจะบอกอยู่เห็นไหมว่ามากกว่า เจ็ด แอมป์ ก็คือคุณต้อง แบตเตอรี่อ่ะ ต้อง มันไม่ใช่ดิ แบตเตอรี่มันมีค่า discharge อยู่แล้ว แต่คือถ้าใครจะใช้ไฟเลี้ยงอ่ะ ไฟ ไฟบ้านอ่ะ ให้ใช้ที่ เจ็ด แอมป์ ขึ้นไปครับ มันจะได้เต็มที่ เต็มเหนียวกันไปเลยเสียง นี่ แล้วมันก็บอกว่ารองรับแอปตัวนี้เห็นไหม มันมีบอกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อครับ ผมไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะ มันจะเปลี่ยนชื่อบลูทูธได้ด้วย อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่ายังไม่มีของ นี่ก็เป็น packing ต่างๆ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยแหละ เพิ่งจะออกมา ทีนี้ผมมาส่องดูในเว็บของ【淘宝มันก็มีตัวเลือกเยอะแยะเลยนะ ซึ่งในบ้านเราก็ยังไม่มีขายเงี้ย เป็นตัวใหม่ๆเยอะ แต่ว่าบางตัวก็มีขาย แค่ไอ้ตัวกลมๆตัวเนี้ยก็ยังไม่มีขายในไทยเนาะ ไม่เห็นใครขายกัน นี่ครับ แอมแปลกๆก็มีครับ ตัวนี้ก็ไม่เห็นมีขายนะมีไหมตัว หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์คูณสองเนี่ย ก็ไม่เห็นมี ส่วนพวกนี้น่าจะเป็นพวก เอช ที สองหนึ่ง แซด เค เอช ที สองหนึ่ง มี แซด เค เอ เอส สองหนึ่ง ตัวนี้ก็มีขายในไทยอยู่ แต่คิดว่าอีกไม่นานครับ ไอตัวที่ผมรีวิววันนี้ในไทยเดี๋ยวก็คงมีขาย มีขายแน่นอน เดี๋ยวพวกร้านต่างประเทศก็คงนำเข้ามาครับ ก็รออีกหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันเพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นานเลยครับนี่ อืม เนี่ย มันก็มี แอมอะไรให้เลือกเยอะแยะนะ มีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์คูณสองเลย นี่ นี่แอมอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เออ น่าสนเหมือนกันว่ะ แซด เค เอ็กซ์ พี เอส เอ็ม ตัวนี้ใช้ ที ดี เอ เจ็ด เจ็ดสอง เอ้ย เจ็ดสี่เก้าแปด อี ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ น่าจะแรงน่าดูเลย น่าจะรุนแรงครับตัวนี้ ราคาก็อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทตัวนี้ ในไทยก็ยังไม่มีนะ หลายๆรุ่นเลยที่ยังไม่มี ตัวนี้อะไรก็ไม่รู้ บางอย่างก็ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก อืม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ใครสนใจก็ รอไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันสั่งซื้อยากครับ ถ้าเว็บอันนี้ มันก็ส่งมาไทยอยู่นะ แต่ว่ามันต้องสมัคร สมัคร ต้องไปดูวิธีสมัครอะ แล้วมันเป็นภาษาจีนไง มันอ่านยากยาก อืม นี่อีก นี่ก็แอมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แอมแปลกๆเยอะดีว่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะลองศึกษาดู เฮ้ย อย่างนี้ อันนี้โคตรเท่เลยว่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นแค่ปีนะ อันนี้โคตรเท่เลย นี่ครับ เป็นปีหลอดนะครับ ในไทยไม่รู้มีขายเปล่า แซด เค เอ็กซ์ สามศูนย์สอง Tube M Tube พี เอ็ม ครับ ตัวนี้จะเป็นแค่ พี เอ็ม เฉยๆนะ ไม่ได้มีตัวขยาย เฮ้ย มีนี่หว่า ขอโทษโทษโทษ มันมีบอกอยู่ สามสิบบวกสามสิบ วัตต์ เฮ้ย มันแต่มันเท่ว่ะ ถ้า สองร้อย เหรียญก็อยู่ประมาณ คูณห้า ห้า สอง สิบ โอ้ ตัวละพัน แพงอยู่นะ <laughs> แต่มันเท่ว่ะ ผมบอกให้มันโคตรเท่อะ อืม ตัวนี้ตกตัวละพันเลยนะครับ ตัวนี้มันโคตรเท่ครับ เป็นหลอด เป็นทูบ ทูบเลด อืม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ขี้เกียจรีวิวแล้ว นอนดีกว่า ฝันดีครับ ไปละ